สวัสดีค่ะทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปคำทำนายของแม่หมอสมัครเล่น โหรฟองสนานจามรจันทร์ที่ช่องโหรฟองสนาน official ช่องทางหลักที่ได้รับอนุญาตในการเผยแพร่คำทำนายอย่างถูกต้องของโหรฟองสนานจามรจันทร์ค่ะ และเช่นเคยนะคะ แอดมินขอเรียนให้ทุกท่านทราบก่อนว่า คลิปนี้เป็นการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทย เพื่อการศึกษา และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ปี 2569 ตอนที่ 2 เหตุสำคัญที่มีเกณฑ์เกิดในเมืองปี 2569 ค่ะ สรุปตลอดปีเสียอะไรไปสู้ได้กลับมา ภายใน 21 เมษายน เมืองยังมีโอกาสเสียคนหรือของรัก ฟาดเคราะห์ให้เมืองด้วยการร่วมบริจาคโลหิต บุญเก่าเมืองยังหนุนนำถึงสิ้นพฤษภาคม หาเพื่อนพรรคพวกประเทศที่เป็นมิตรถึงปลายพฤศจิกายน ตลอดปีกระแสชาตินิยม รอเกิดแรงเอื้อต่อการปฏิวัติกองกำลังของชาติต่อเนื่อง ทั้งปีเศรษฐกิจเจอแรงบีบต่อให้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่มาพร้อมโอกาสทองของการเร่งปฏิวัติใหญ่แบบก้าวกระโดด หาทางหลุดจากกับดักรายได้ปานกลาง การเมืองปีแห่งกลุ่มอำนาจเก่าที่อาภัพมาแบกทุกข์ ปลายพฤศจิกายนเป็นต้นไป ใช้อำนาจรัฐอย่างระมัดระวัง หาไม่แล้วจะเป็นสื่อล่อความวุ่นวายในเมืองรอบใหม่ อุบัติเหตุใหญ่4รอบ ฝนมาเร็ว น้ำท่วมหนัก แถมแผ่นดินไหว ต่างชาติเข้ามาวุ่นวายป่วนเมืองแปลกๆ มีเกณฑ์ประหารชีวิต ปลายตุลาเป็นต้นไป เมืองจะโด่งดังไปทั่วโลก ปลายพฤศจิกายน เริ่ม 18 เดือนของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในแผ่นดิน และปลายพฤศจิกายน เมืองถูกบีบหน้าเขียวหน้าเหลืองให้สู้ข้ามปี ตลอดปี 2569 ปรากฏการณ์สำคัญที่จะเกิดในเมืองรัตนโกสินทร์ คาดว่าจะเป็นและกรอบระยะเวลาประมาณดังนี้ 1. ปรากฏการณ์ใหญ่ที่จะเป็นกำลังใจให้คนไทยตลอดทั้งปี นั่นก็คือ ไม่ว่าเมืองจะพบปัญหา อุปสรรค ศัตรูระดับใด เมื่อสู้แล้วจะเอาชนะได้ หรือเสียอะไรไป สู้แล้วจะได้กลับคืนมา จึงบางกรณี เมืองอาจจะยอมเสียบางอย่างไปก่อน เพื่อแลกบางอย่างกลับมา ตัวอย่างปรากฏการณ์นี้ เช่น หุ้นบริษัทการบินไทย ได้กลับมาซื้อขายในตลาด เมื่อปีที่แล้วหลังจากเสียหายหนัก หรือปีที่แล้ว คนไทยสู้กับศึกขแมร์ต้องแลกชีวิตทหารและพลเรือน ที่บาดเจ็บล้มตาย อพยพ พลัดที่นาคาที่อยู่ แล้วได้ 11 จุดคืนกลับมา หรือขณะที่ชะตาเมืองตกขนาดหนัก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงยอมจำแขนขาด เสียมณฑลบูรพามหึมา เพื่อแลกจังหวัดตราดและอำเภอด่านซ้าย คืนมาจากฝรั่งเศส 2. ตั้งแต่ต้นปีถึง 21 เมษายน 2569 ยังมีโอกาสเสียคนหรือของรักของเมือง ต่อเนื่องมาจาก 21 เมษายน 2568 ตามโฉลกของรักใดประหยัดเร่งระมัดจงดี 3. ตลอดปี 2569 คนไทยควรจะช่วยกันบริจาคโลหิตต่อเนื่อง จากปีที่แล้วเพื่อช่วยฟาดเคราะห์ดวงเมือง เพราะถ้าเป็นคนมีโอกาสเสียเลือดหรือโลหิตไหลจากตนคล้ายปีที่แล้วที่ช่วงปะทะกับขแมร์ คนไทยช่วยกันบริจาคจนล้น บางระยะของปีเข้าข่ายตามตำรา ธรณีจะดูดกินซึ่งเลือดคนเช่นในอดีต เคยมีการเอาเลือดคนไปเทหน้าทำเนียบรัฐบาล 4. ตั้งแต่ต้นปีถึง 31 พฤษภาคม 2569 ปรากฏการณ์บุญเก่าของเมืองยังรอปรากฏต่อเนื่อง จากที่เคยเกิดเมื่อปีที่แล้ว เพื่อจัดการสางประเด็นปัญหาที่เป็นกรรมเก่า หรือคนที่สร้างกรรมเก่าไว้กับเมือง ตัวอย่างที่ผ่านมา เช่น ด้านบุญเมืองตามล่ากรรมเก่า เช่น แพทยสภามีมติเสียงข้างมาก ล้นหลาม ยืนยัน ลงโทษบุคลากรทางการแพทย์ กรณีชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ หรือคนทุศีลในวงการศาสนา หรือนักบวชสำคัญถูกเช็คกรรมสถานเมือง ในส่วนของบุญเก่าเมืองด้านบุคคลที่เกิดขึ้นแล้ว เช่น การผุดอย่างน่าแปลกใจ ของพลโทบุญสินพาดกลาง อดีตแม่ทัพภาค 2 หรือคุณสีหศักดิ์พวงเกตุแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ หรือคุณเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง หรือคุณศุภจีสุธรรมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ 5. ตั้งแต่ต้นปีถึง 22 พฤศจิกายน 2569 แสวงหาเพื่อนต่อจากที่เคยทำมาตั้งแต่พฤษภาคมปีที่แล้ว เพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของชาติ แม้จะต่างความเชื่อหรือต่างอุดมการณ์ เช่น ในอดีตเคยเปลี่ยนสนามรบกับเพื่อนบ้านที่เป็นคอมมิวนิสต์มาเป็นสนามการค้า เหตุการณ์สำคัญและโดดเด่น ขณะเมืองเข้าสู่เกณฑ์นี้ ที่รอบนี้เริ่มมาตั้งแต่พฤษภาคมปีที่แล้ว คือการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏาน และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีนเป็นครั้งแรก ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินี โดยมีคุณอนุทินชาญวีระกูล ร่วมเป็นรัฐมนตรีเกียรติยศ เกณฑ์นี้รวมทั้งเพื่อนเชียร์ เช่น ปรากฏการณ์หมอนทองวิทยา และเรื่องเสี่ยงโชค เช่น หวยเกษียณ ยังมีปรากฏต่อ หรือบันเทิงโด่งดัง เกณฑ์นี้จะจบลงสำหรับรอบนี้คือ 22 พฤศจิกายน 2569 หลังจากนั้นถ้าจะมีอีกก็จะไม่โดดเด่นเท่ากับระยะที่เมืองได้เกณฑ์นี้ 6. กระแสชาตินิยมยังรอเกิดตลอดทั้งปี เอื้อต่อการปฏิวัติกองกำลังของชาติต่อเนื่อง ที่เริ่มมาตั้งแต่กลางกรกฎาคม 2565 เพื่อให้ทันหรือล้ำสมัย หากไม่ปฏิวัติจะถูกบีบปฏิวัติ ผลของการปฏิวัตินี้คาดว่า เมื่อปรากฏการณ์นี้จบลงกลางปี 2572 หากยืนอยู่ข้างกำแพงพระนคร เราจะถามตัวเองว่า กองกำลังของชาติไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร ถ้าทำได้ดีจะประสบความสำเร็จ ล้ำเลิศ พาเมืองรอดปลอดภัย หากทำได้ไม่ดี กองทัพหรือกองกำลังของชาติจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง สิ่งที่คนไทยได้เห็นจากศึกไทยขแมร์ เมื่อ 24 ถึง 28 กรกฎาคม 2568 ส่งให้กองทัพไทยโด่งดังไปทั่วและมีความคืบหน้าทั้งภาครัฐ เอกชน ในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนั้นบ่งบอกว่ามาถูกทางแล้ว โดยเฉพาะกองทัพอากาศกับกริปเพน แต่ปรากฏการณ์นี้ยังต้องทำต่อไป ปี 2569 ชี้เป้าที่กองทัพเรือทางน้ำว่า ตั้งแต่กลางกุมภาพันธ์ 2569 เป็นต้นไป ยาวนาน 2 ปีครึ่ง ที่โครงการขนาดใหญ่ทางน้ำของชาติจะเกิดขึ้น จึงควรลงมือทำสิ่งที่ทันหรือล้ำสมัย หรืออะไรที่เสียไปควรไปเอากลับมาตามโฉลก ลาภคืนคง รณรงค์เรามีชัย รวมทั้งเรือดำน้ำที่ไทยเคยมี2ลำ ส่วนตำรวจเองก็หนีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ไม่พ้น หากไม่เปลี่ยนจะถูกเปลี่ยน หรือถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เป็นปัญหาของชาติเหมือนที่เป็นอยู่ ขนาดต้องสาบานทั้งโรงพักว่าไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม 7. กลางกุมภาพันธ์ 2569 เริ่มปีเคราะห์ทางเศรษฐกิจ ที่มาพร้อมกับโอกาสทองของการพลิกสถานะเศรษฐกิจของชาติ คือ 7.1 เมืองยังอยู่ในระยะเวลา 7 ปี ของการตีฝ่าสงครามเศรษฐกิจโลก ไปพร้อมกับการปฏิวัติเศรษฐกิจของเมือง ที่เริ่มมาตั้งแต่ประมาณกลางปี 2565 โดยเป้าหมายเศรษฐกิจของชาติโดยรวมคือ กลางกรกฎาคม 2572 เมืองจะหลุดจากประเทศกับดักรายได้ปานกลางที่เป็นมากว่า 30 ปี ไปสู่ประเทศรายได้สูง แต่หากทำได้ไม่ดีก็จะติดกับดักประเทศรายได้ปานกลางต่อไป 7.2 เจาะมาที่ปี 2569 ตั้งแต่ต้นปีถึง 10 มิถุนายน 2569 เมืองยังจะเจอทั้งเคราะห์ทางเศรษฐกิจ โดยพื้นฐานที่เป็นต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้วมาตั้งแต่ 21 เมษายน 2568 ถึง 21 เมษายน 2569 ครบ1ปีพอดี ทั้งการใช้เงินหลวงแจก หรือตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ แล้วอัตราเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของเมืองก็ไม่เป็นไปตามเป้า งัดยังไงก็ไม่ขึ้น ตลาดหุ้น เดินหน้าหนึ่ง ถอยหลังสอง ไปที่ไหนมีแต่คนบ่นฝืดเคือง แม้จะไม่ถึงกับข้าวยากหมากแพง ถึงจะมีปรากฏการณ์คนละครึ่ง plus ออกมาโดยรัฐบาล คุณอนุทินชาญวีระกูล นายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว แต่ก็แค่คล้ายใช้ยาแดงทาแผล แต่หนองที่เน่าในยังรอการรักษาและพัฒนาในปีนี้ และปีใหม่นี้แทรกเข้ามาก็คือ เจอปัญหาหนักทางเศรษฐกิจ เกี่ยวกับสถาบันการเงิน ผสมโรงกับปัจจัยภายนอก บีบหรือกดดันให้ภาครัฐต้องลงมือแก้ไข พร้อมหาตัวช่วยเปลี่ยนเกมทางเศรษฐกิจ ไปพร้อมกันตามลีลา คือ 7.3 ดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ ทุกวิกฤตย่อมนำมาซึ่งโอกาส แล้วมาถึงช่วง2ปีครึ่งของวิกฤต ที่จะเกิดท้าทายเป็นระยะระยะ ที่มาพร้อมโอกาสทองของการพัฒนาและพลิกเกม คือตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นต้นไป ถึง 12 เมษายน 2571 ที่เศรษฐกิจจะเจอแรงกดดันเป็นระยะระยะ ด้วยกรรมเก่าที่ทำไว้ และกรรมใหม่ที่มาจากต่างประเทศ ให้สางหรือแก้ไข แต่มาพร้อมสร้างโอกาสของการเกิดโครงการขนาดใหญ่ หรือต่อยอดสิ่งที่มีมาแต่เดิม เพื่อจะเปลี่ยนเกมทางเศรษฐกิจไปสู่ความรุ่งเรืองในระยะยาว ตัวอย่างเชิงลบที่เมืองมีปัญหา ถูกบีบให้ลงมือทำ แล้วประเทศเคยเสียหายป่นปี้ปางตาย คือ ธนาคารแห่งประเทศไทย ไปต่อสู้การโจมตีค่าเงินบาท จนสำรองเงินตราต่างประเทศเสียหายป่นปี้ ผลก็คือต้องลอยตัวค่าเงิน เป็นที่มาของวิกฤตต้มยำกุ้ง ปี 2540 ยับเยินทั้งเมือง และติดเชื้อไปยังประเทศอื่นๆ ส่วนตัวอย่างการลงมือทำผลที่ออกมาด้านบวก คือขณะที่เกิดวิกฤตการน้ำมัน พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ อดีตนายกรัฐมนตรี ต้องวิ่งวุ่น หาพลังงานป้อนประเทศ เป็นการเอาตัวรอด ต่อมาท่านให้ตั้งปตท.เพื่อรับมือ จนปัจจุบันกลายเป็นเครือข่ายบริษัทใหญ่ เป็นหนึ่งในเสาเศรษฐกิจของประเทศ 7.4 ตั้งแต่มิถุนายนถึง 19 ตุลาคม 2569 ภายใต้แรงกดดันให้รัฐลงมือทำ เพื่อหาตัวเปลี่ยนเกมทางเศรษฐกิจ จับตาการเริ่มเกิดของโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ยักษ์ของประเทศ หรือต่อยอดโครงการเดิมที่รัฐต้องลงทุนและใช้จ่ายมาก 7.5 การลงมือทางเศรษฐกิจรอบปีนี้ยังมีอีกหลายระลอก คาดผลว่าน่าจะออกมาบวกมากกว่าลบ เพราะดวงดาวส่งสัญญาณบวกว่าตลาดหุ้นจะคึกคัก เริ่ม 20 ตุลาคม 2569 แคบเข้ามาจับตาสถิติใหม่ ตลาดหุ้นด้านใดด้านหนึ่ง ระหว่างกลางธันวาคม 2569 ถึงกลางมกราคม 2570 แม้สัญญาณบวกจะออกมาขนาดไหน ชาวหุ้นทั้งหลายต้องอย่าเพลิน เพราะเผลอๆตั้งแต่ 22 พฤศจิกายน ถึงสิ้นปี 2569 ยาวไป 18 เดือน ถึง 10 มิถุนายน 2571 จะมีปัจจัยลบแทรกเข้ามา เบรกตลาดให้หัวคะมำ แบบ circuit breaker สักครั้งสองครั้ง ก็อย่าได้แปลกใจ เพราะเป็นธรรมดาของตลาดหุ้น อาณาจักรของความตื่นเต้น 7.7 ราคาที่ดินมีแนวโน้มบูมเป็นระยะระยะ บางพื้นที่ราคาจะเพิ่มสูงมาก ไปกับโครงการพัฒนาต่างๆของรัฐที่จะลงมือ 7.8 ทองคำ ตั้งแต่กลางกุมภาพันธ์ 2569 เป็นต้นไป จะเข้าสู่ภาวะถดถอยมากกว่าเดินหน้า เป็นกรอบระยะเวลาภายใน 2 ปีครึ่ง 8. การเมือง ปีแห่งกลุ่มขั้วอำนาจเก่าที่อาภัพตามลีลา 8.1 ระหว่าง 14 มกราคม ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2569 จับตาปรากฏการณ์ไสช้างท้าชนกันในทางการเมือง หรือปรากฏการณ์หมูไปท้าราชสีห์รบ คาดว่าคงสนุกมาก 8.2 ตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ ถึง 31 พฤษภาคม 2569 เกิดปรากฏการณ์ตรึงกำลังกันในทางการเมือง ระหว่างสองฝ่าย ทำให้บรรดากองเชียร์แต่ละฝ่ายผลัดกันอึดอัดเหมือนคนท้องอืด หลังจากนั้นความอึดอัดใจจะจบลง 8.3 ตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ถึงสิ้นปี 2569 การเลือกตั้งหรือเปลี่ยนแปลงใดๆทางการเมือง กลุ่มที่จะกลับมาบริหารบ้านเมืองจะเป็นกลุ่มเก่าหน้าเดิมเห็นมาก่อนหน้านี้ 8.4 ตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป รัฐบาลที่บริหารบ้านเมืองจะอาภัพ แบกทุกข์ เป็นไปไม่สะดวกและเสถียรภาพต่ำ ต้องต่อสู้ดิ้นรนหนัก เพราะปัญหาเศรษฐกิจและพรรคร่วมรัฐบาลรออุบัติ เป็นระยะระยะไปพร้อมกับการต้องฟันฝ่าเพื่อบริหารเศรษฐกิจของประเทศ อย่างต่ำรอดปลอดภัยจากแรงกดดันจากปัญหาภายในและสงครามเศรษฐกิจโลก อย่างกลางต่อยอดของเก่า อย่างสูง เริ่มนำประเทศไปสู่เป้าหมายทางเศรษฐกิจที่สำคัญ คือการพัฒนาขนาดใหญ่ เพื่อนำประเทศหลุดจากกับดักรายได้ปานกลาง ปี 2572 8.5 นายกรัฐมนตรีรอบนี้จะเห็นโฉมหน้าประมาณกลางเมษายน 2569 8.6 ประมาณ 24-27 กรกฎาคม 2569 เริ่มลางบ่งบอกว่าปัญหาในคณะรัฐบาลที่จะมีเรื่องอึดอัดคล้ายคนท้องอืด และตั้งแต่ 28 กรกฎาคม ถึง 30 กันยายน 2569 เกิดการปรับคณะรัฐมนตรี หรือนโยบาย หรือวิธีปฏิบัติสำคัญ 8.7 ตั้งแต่ 20 ตุลาคม ถึงสิ้นปี จะมีปรากฏการณ์ตรึงกำลัง ระหว่างฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายกฎหมาย หรือนิติบัญญัติ ก่อให้เกิดความอึดอัด ไม่รู้จะออกหัวหรือก้อย หรือไม่อาจมีประเด็นสำคัญ รัฐบาลอาจอยู่ในสภาพพูดไม่ออกบอกไม่ถูก อธิบายไม่ได้ เหมือนน้ำท่วมป่า 8.8 ตั้งแต่ 22 พฤศจิกายน ไปจนถึงสิ้นปี 2569 ระยะเวลา 18 เดือน คือถึง 10 มิถุนายน 2571 ฝ่ายถืออำนาจรัฐอยู่ในมือและใช้อำนาจรัฐ จะต้องใช้อย่างระมัดระวัง เพราะหากไม่จะเริ่มก่อวิกฤตการณ์ในเมืองและการเผชิญหน้ารอบใหม่หลังจากนั้น 8.9 ตลอดทั้งปี รัฐธรรมนูญเดิมยังเข้มแข็งอยู่ เพียงแต่จะมีความพยายามทบทวน เป็นเรื่องๆ เป็นระยะระยะ โดยระยะประลองกำลังกันดุเดือดเรื่องรัฐธรรมนูญจะเป็นช่วง 20 ตุลาคม ถึง 22 พฤศจิกายน 2569 อาจจะถึงกับคว่ำ แต่อย่าให้ถึงกับล้มรัฐธรรมนูญ 9. เกณฑ์อุบัติเหตุขนาดใหญ่ระดับร้ายแรง สูญเสียทั้งชีวิต ทรัพย์สิน เงินทอง ในเมือง ที่การเกิดจะเป็นไปอย่างคลุมเครือ มีกรอบระยะเวลาของการเกิดดังนี้ ซึ่งจะมีกรอบระยะเวลาและแต่ละรอบ จะนับตั้งแต่ก่อนหรือหลัง 7 วันของรอบนั้นๆ ดังนี้ รอบที่ 1 ระหว่าง 2 เมษายน ถึง 12 พฤษภาคม 2569 รอบที่ 2 ระหว่าง 21 มิถุนายน ถึง 4 สิงหาคม 2569 รอบที่ 3 ระหว่าง 4 สิงหาคม ถึง 19 กันยายน 2569 รอบที่ 4 ระหว่าง 29 กันยายน ถึง 19 ตุลาคม 2569 10. โหราศาสตร์อุตุนิยมวิทยา ปีแห่งเมืองอุดมสมบูรณ์ ไปด้วยน้ำและท่วมใหญ่ ระดับน้องๆ ปี 2485 10.1 แผ่นดินไหวรอบปีนี้จะเริ่มมีให้ตั้งแต่ประมาณสิ้นเดือนพฤษภาคมถึง 19 ตุลาคม 2569 10.2 เป็นปีของน้ำท่วมใหญ่ โดยฝนจะมาเร็วตั้งแต่ประมาณต้นมิถุนายน 2569 นอกจากร่องฝนปกติลมมรสุมแล้ว จับตาพายุหมุนเขตร้อน อิทธิพลพายุหมุนเขตร้อนที่จะมีต่อเมืองเป็นไปได้ ทั้งหางพายุ ระดับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง หรือ depression หรือสูงกว่า ที่จะเข้าเมืองเป็นระยะระยะ แต่สื่อพายุแรงจะเริ่มประมาณ 22 พฤศจิกายน ถึงสิ้นปี 10.3 ตั้งแต่ประมาณ 30 พฤศจิกายน ถึงสิ้นปี ด้วยแนวโน้มเมือง ต้องเตรียมรับมือน้ำมากและท่วมในวงกว้าง จะส่งผลให้ประชาชนเดือดร้อนจำนวนมาก อารมณ์ความรู้สึกอัดอั้นเป็นระยะ บางพื้นที่เกิดอาการอัตคัดขาดแคลนปัจจัยสี่ สัตว์เลี้ยงเดือดร้อนล้มตาย แต่ยังไม่ถึงเกณฑ์ข้าวยากหมากแพง มีช่วงคับขันทางน้ำล้อมเมืองช่วงธันวาคม 11 ตั้งแต่ 21 เมษายน ถึงสิ้นปี 2569 จะมีเหตุการณ์ต่างชาติแปลกประหลาดมาก่อเหตุใหญ่ในเมืองแบบแปลกๆชวนปวดหัว 12 ตั้งแต่ 21 เมษายน 2569 ถึงสิ้นปี ยาวไปถึง 21 เมษายน 2570 เมืองมีเกณฑ์ประหารชีวิตที่จะเป็นข่าวใหญ่ 13 ตั้งแต่ 19 ตุลาคม ถึงสิ้นปี 2569 จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เมืองโด่งดังไปทั่วโลก เน้นไปที่ระหว่างกลางธันวาคม 2569 ถึงกลางมกราคม 2570 14 ตั้งแต่ 22 พฤศจิกายน 2568 เป็นต้นไป เริ่มต้น 18 เดือนของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในเมือง แผ่นดิน จนถึงประมาณ 10 มิถุนายน 2571 เช่น ในอดีตเคยรวมกรุงเทพกับธนบุรีเป็นกรุงเทพมหานคร 15 ประมาณ 30 พฤศจิกายน ถึงสิ้นปี 2569 ประมาณ 16 มกราคม 2570 มีปรากฏการณ์เมืองถูกบีบให้อึดอัด จนหน้าเขียวหน้าเหลืองเป็นกรรไกรหนีบต้องกัดฟันสู้มาทางน้ำหรือจากน้ำ ด้วยความปรารถนาดีจากครอบครัวจามรจันทร์และแอดมิน ช่องโหรฟองสนาน official บันทึกคำทำนายโดยแม่หมอสมัครเล่น โหรฟองสนานจามรจันทร์ วันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากทางช่อง มาเป็นกำลังใจให้แม่หมอสมัครเล่นโหรฟองสนานจามรจันทร์กันด้วยนะคะ และขอย้ำอีกครั้งค่ะว่า คลิปนี้จัดทำขึ้นตามหลักโหราศาสตร์ไทย โดยอ้างอิงจากคำทำนายของแม่หมอสมัครเล่น โหรฟองสนานจามรจันทร์ เพื่อการศึกษาและความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ